สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Counter:side S Operation นะครับ เราเดินทางกันมาถึง Act ที่ สอง ของสัญญาอิสระ Client หนึ่ง นะครับ ซึ่งในด่าน สองขีดหนึ่ง นี้นะครับ จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ ไปเคลียร์ภารกิจแบบทุกเงื่อนไขได้ระดับ S กันภายในครั้งเดียวเลย <laughs> นี่นะครับนะ คือมันทำได้นะครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่ายานที่ต้องใช้เนี่ยมันจะต้อง fix ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า unit ของศัตรูเนี่ยอยู่ในเลเวลระดับร้อยนะ อันนี้ก็ต้องจัดทีมให้แน่นหน่อย แล้วก็ในในด่านนี้นะครับ มันจะมี debuff สนามแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้มันจะทำให้ยานรบของเราอ่ะกับ unit จักรกลนะครับ ใช้ skill ไม่ได้นะ เพราะนั้นถ้าเกิดจะจัดทีมจัดกลลงยานเนี่ย ก็ต้องบอกว่าต้องแบบของแน่นๆ ปึกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า unit จักรกลเราจะใช้ skill ไม่ได้ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งคือก็หลีกเลี่ยงนะครับ การใช้ unit จักรกลนะครับ ใช้อย่างอื่นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะเคลียร์ทุกภารกิจนะครับ ให้ได้ระดับ S ในครั้งเดียวในด่าน สองขีดหนึ่ง นี้ได้ยังไงครับ ไปดูกันครับ Client หนึ่ง Act สอง ด่าน สองขีดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์นะครับทุกภารกิจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพิชิตศัตรูทั้งหมดชนะภายในสาม phase นะครับ ภายในการเล่นเพียงครั้งเดียวนะครับนะ ซึ่งการจะจบทั้ง สอง สาม ภารกิจตรงนี้ให้ได้ระดับ S นะครับ ภายในครั้งเดียวเนี่ย ยานเนี่ยมันจะต้อง fix เลยนะว่าแบบต้องใช้อย่างนี้เลยนะครับ แบบแทบจะดิ้นไม่ได้เลยนะ แล้วก็การเคลื่อนไหวจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ เป้าหมายนะก็คือเราต้องเอายานของเราครับหนึ่งลำไปที่ช่องสีเหลืองตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันจบภารกิจนะ แล้วก็ต้องจัดการศัตรูทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมด เก้า unit นะ แล้วก็จะมีนะครับคลื่นสนามแม่เหล็กตรงนี้นะครับ จะทำให้ unit จักรกลของเราเนี่ยใช้ skill ไม่ได้นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามา ลง unit ยานกันเลยครับลำแรกที่จำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องใช้นะฮะ นั่นคือยานรบสนับสนุนครับ
명령 수신 완료.
เสร็จแล้วก็จะมียานรบจู่โจมครับ
출 전 준비를 마치 고 대기 중.
จอดตรงจุดเลยนะครับ
전 감돌고 있어.
แล้วก็ ยานรบเกราะหนักครับ อันนี้ก็จำเป็นนะ แล้วก็ยานเพื่อนครับหนึ่งลำนะครับลำไหนก็ได้นะครับ อ่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มปฏิบัติการกันเลยครับ แบบระดับ S ในครั้งเดียวเลย นะฮะ จุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญก่อนนะครับ เราต้องยึดเส้นทางลำเลียงเสบียงตรงนี้ให้ได้ก่อนนะนี่คือเส้นทางลำเลียงเสบียงของเรานะครับ เราต้องจัดการยึดมันก่อนนะ โอเคนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำนะครับ ก็คือสลับยานสนับสนุนนะครับ กับยานจู่โจมของเรา ให้มาอยู่ใน formation แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเอายานรบ จู่โจมของเราเนี่ยครับ เปิดเลยนะครับ ที่ตัวนี้เลย ครับพอ เปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้ยานรบเกราะหนักนะครับเราสลับกับยานรบสนับเอ้ยยานรบจู่โจมนะครับสลับที่กันแบบนี้แล้วก็เอายานรบเกราะหนักครับไปตี unit ตัวนี้นะ เนี่ยยานนอร์มังดีลำเนี้ยลำล่างนะครับ ครับเมื่อกำจัดศัตรูตัวนี้ได้แล้วนะครับเราก็ใช้ ยานรบสนับสนุนของเราเนี่ยสลับที่กับยานรบเกราะหนักครับ เสร็จแล้วเราก็รีบไปยึดจุดส่งเสบียงก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ unit ยานของเพื่อนนะครับลำนี้ให้เลื่อนขึ้นมารอครับนะ อันนี้เราเคลื่อนที่ของเราหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอข้ามใน phase ของศัตรูนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็คือว่ายานเนี่ยครับ สามลำที่เคลื่อนที่ได้ตรงนี้มันจะยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนเพราะว่าลำแรกที่จะเคลื่อนที่คือลำนี้ นี่คือลำที่สองลำที่สามซึ่งมันจะตันหมดนะครับแล้วยานลำที่สี่เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ลงมาตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วยานลำนี้นะครับก็จะมาโจมตีเราที่นี่นะครับนะอันนี้คือใน phase ของศัตรูมันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอข้าม phase ของ unit ศัตรูไปเลยนะครับไปครับ มาที่ phase ของเรานะครับนะฮะ สำหรับ phase ของเราตอนนี้นะเส้นทางลำเลียงเรานะครับเสบียงเนี่ยเรายังยึดไม่สมบูรณ์นะเราต้องจัดการยานลำนี้ก่อนนะครับแต่ว่า ยานที่เราจะมาใช้จัดการยานลำนี้นะครับเราจะใช้ยานของเพื่อนนะครับ นี่นะฮะแล้วเอายานของเพื่อนนะครับตีลำนี้เลยนะครับ ครับอันนี้เราถือว่าเรายึดเส้นทางลำเลียงเสบียงนะครับได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะลุยกันต่อนะครับเราก็ต้องเติมเสบียงกันก่อนนะครับโดยที่ยานที่เราจะเติมเสบียงนะครับก็คือยานรบสนับสนุนลำนี้นะครับต้องเติมเสบียงนะครับ แล้วก็นะครับยานรบสนับสนุนลำนี้นะครับจะใช้เป็นตัวนะครับ ช่วยในการเวียนยานนะครับมาเติมเสบียงนะ นะเราก็ทำการสลับที่ครับ แล้วก็เอายานรบจู่โจมเราสลับกับยานเพื่อนครับสลับตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับยานอีกลำหนึ่งที่เราต้องเติมเสบียงนะครับก็คือยานรบจู่โจมลำนี้นะครับของเรานะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจุดเติมเสบียงเนี่ยยานรบของเพื่อนเติมเสบียงไม่ได้นะครับไม่มีสิทธิ์เติมมีแค่ยานของเราเท่านั้นนะ เราก็จะเติมเสบียงให้กับ ยานรบจู่โจมครับ ให้เต็มสองนัดเลย โอเคครับเสร็จแล้วเราก็คืนกลับครับ อ๋อนี่ครับ เวียนคืนกลับนะครับเพราะว่าเราจะย้ายยานรบของเพื่อนเรานะครับกลับมาอยู่ที่เดิมนะ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอายานรบสนับสนุนนะครับลำนี้ สลับกับยานเพื่อนครับคือเราจะไม่ใช้ยานของเพื่อนละเราจะเอายานของเพื่อนมาจอดที่จุดนี้ไว้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะลุยกันแบบ แค่นี้แล้วนะครับก็คือตรงนี้จะมี unit ทั้งหมดห้าตัวเรามีกระสุนห้านัดนะครับและนี่คือ phase ที่สองของเรานะ นะครับ การเคลื่อนที่นะครับการเคลื่อนที่ สำหรับการเคลื่อนที่นะครับก็คือว่าเราจะสลับนะยาน อ๋อไม่ใช่โทษนะครับต้องเอาอันนี้เป็นตัวสลับให้นะครับยานรบก่อหนักนะครับมาสลับกับสนับสนุนนะครับ แต่แล้วสนับสนุนก็ไปสลับกับจู่โจมครับ แล้วยานรบก่อหนักมาสนับสนุนเอ้ยสลับกับจู่โจมอีกทีหนึ่งคือต้องเรียง หลังจากเติมกระสุนเสร็จเอายานเพื่อนไปจอดตรงนี้เสร็จนะครับต้องเรียงยานให้ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ นะ เสร็จแล้วนะครับเราเอายานรบจู่โจมนะครับขึ้นไปจอดรอตรงนี้ แล้วก็เอายานรบก่อหนักครับไปจอดรอตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เอายานรบสนับสนุนครับตียานนอร์มังดีลำนี้นะครับ นะครับในเฟสที่สองของเรานะครับยานต้องอยู่ในรูปแบบนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะอธิบายการเคลื่อนที่ของ unit ศัตรูให้นะครับเพราะเดี๋ยวจะตัดข้ามไปในช่วงสุดท้ายเลยนะครับก็คือ unit ศัตรู unit นี้นะครับจะมาตียานรบสนับสนุนเรานะครับเขาจะเคลื่อนที่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วยานลำนี้นะครับ เขาจะเคลื่อนที่มาตียานรบจู่โจมของเรานะครับนะคือเขาไม่มาตียานสนับสนุนนะเขามาตียานรบจู่โจมเราครับตรงนี้นะแล้วก็ยานลำนี้ก็จะตียานรบจู่โจมเรานะครับนั่นคือสองลำเนี้ยกระสุนจะหมดพอดีนะครับ แล้วเดี๋ยวในเฟสสุดท้ายของเราเราจะใช้ยานรบเกราะหนักนะครับตี unit สุดท้ายที่เหลือนะครับแล้วเราก็สลับที่แล้วก็เข้าช่องสีเหลืองนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามในเฟสของศัตรูนะนะครับ เฟสที่สามของเรานะครับก็จะเหลือ unit นะครับของศัตรูอยู่แค่ unit เดียวนะเราก็ใช้ยานรบเกราะหนักนะครับที่มีกระสุนเหลือหนึ่งนัดเนี่ยโจมตีเลยครับ ครับจัดการ unit ศัตรูครบหมดเกลี้ยงแล้วนะครับไม่เหลือแล้วเรียบร้อยนะฮะเราก็เอานะครับยานรบสนับสนุนนะครับ สลับกับยานรบเกราะหนักนะครับนะให้มันเป็นเส้นทแยงมุมเนี่ยตรงไปถึงสีเหลืองนะครับแล้วเราก็ เข้าช่อง สีเหลืองนะครับที่เป็นเป้าหมายแล้วก็ปิดภารกิจกันได้เลยครับ ก็เป็นการเคลียร์ภารกิจนะครับในระดับ S แบบครั้งเดียวเลยนะครับ แบบ ลงครั้งเดียวแล้ว S เลยนะครับ เก็บทุกอย่างหมดนะก็ต้องบอกว่ายานค่อนข้างจะ fix นิดนึงนะครับ แล้วการเคลื่อนที่ก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนะ นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับกับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ เอาไปเคลียร์ด่านกันนะครับ แล้วก็เก็บคอร์สมาเป็น อ ของรางวัลนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในด่านต่อไปนะครับ ผมใน อี พี ถัดไปครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับ iNot Game Guide ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชม